ไม่ขัดสกาควักมาได้พันแท้ฉันคงขออย่าลาจร พอวัยชราเริ่มจะมากังวล
โอเคเล่าประวัตินิดนึง
เกรซ
มายังไง
สายมูค่ะ ก็อดีตเป็นเจ้าของธุรกิจด้านความงาม นะคะ มีร้านขายเครื่องสำอางแบบวาไรตี้ที่ดูแล ผิวพรรณดูแลสุขภาพ ดูแลรูปร่างของผู้หญิงทั้งหมดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ เราก็เปลี่ยนธุรกิจมาเป็นออนไลน์ ก็เลยมีเวลามากขึ้น ก็เลยได้ได้มาทำเรื่องบันเทิงเนี่ยค่ะ ได้ทำในสิ่งที่ชอบ แล้วก็ได้แตกแขนงธุรกิจอีกแบบหนึ่งหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นด้านเบอร์มือถือเลขมงคล เป็นโค้ช เป็นกูรูด้านศาสตร์ตัวเลขเนี่ยค่ะ แล้วก็ได้เป็น เป็นประธานมูลนิธิ ก็ได้ช่วยเหลือคนยากไร้ แล้วก็ได้ทำงานจิตอาสาตามที่ตั้งใจมากขึ้นค่ะ
ครับพี่เกรซครับเห็นบอกว่าวันนี้แบบได้มีโอกาสที่จะ collab กับเขาด้วยในในซิงเกิลเพลงตัวเนี้ย เรามีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
เอ่อกับมยุราฟ้าสีทองค่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไป
ก็ตอนแรกก็รู้สึกเกรงๆหน่อยว่าเขาเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงมาเนิ่นนานถูกไหมคะ อ่า แล้วเราเป็นนักร้องใหม่ มันจะเข้ากันได้ไหม แต่ด้วยความเป็นเพื่อนกันมา เป็นเพื่อนกันมาก่อน ก็เลยทำงานกันง่ายขึ้น เพราะว่าเราผิดพลาดตรงไหน หรือเรายังไม่ดีตรงไหนเพื่อนก็สอน คอยสอน แล้วก็มีอาจารย์เรืองเรืองยศพิมพ์ทองด้วยที่ช่วยสอนเราในห้องอัดอะค่ะ ค่ะ ก็ ก็เลยสบายผ่านได้ง่ายไม่เกรง
ครับครับอ่าซิงเกิลใหม่เนี่ย
ค่ะ
ครับ พี่เกรซเนี่ยได้มีแบบส่วนในการช่วยแต่งกับอาจารย์ด้วยไหมครับ หรือว่า
ไม่เคยช่วยแต่งเลยค่ะ
อ๋อหรือว่ารับมาแล้วก็อะไร
อาจารย์ใช่ค่ะ
เนื้อร้องทำนองก็เราก็มาร้องตาม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อาจารย์แต่งให้เรียบร้อยแล้วให้เรามาร้อง อาจารย์ต้องถามเราก่อนว่าเราชอบไหมค่ะ ถ้าเราชอบก็คือเลือกเพลงนี้ ถ้าเราไม่ชอบก็เลือกเพลงใหม่ได้ค่ะ
ที่มาเป็นเลือกตัวเองมาเป็นศิลปินเบอร์แรกนี่เป็นเพราะอะไรทำไม
ค่ะ เอ่อ เพราะว่าเรามีความเชื่อ เรามีฤกษ์ชัย เราก็เลยคิดว่าบริษัทของเราเปิดทั้งที เราควรจะเอาตัวแม่ที่ ที่ถนัดด้านมูมาเป็นเบอร์หนึ่ง นะคะ มาเป็นเบอร์หนึ่งเพื่อเอาฤกษ์เอาชัย จริงๆเรามีเบอร์สองเบอร์สามรออยู่แล้ว แต่เราเปิดตัวเองก่อนว่าเป็นเบอร์หนึ่ง เพราะว่าเราต้องการความเฮง เพราะเรามีความเชื่อในเรื่องในเรื่องในเรื่องการมูถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราอยากเอาตัวเองมาเบิกฤกษ์ ค่ะ เหตุผลอื่นก็ไม่มีอะไร ค่ะ
แล้วนอกจากจากจากที่ร้องเพลงมาเนี่ยมีเพลงไหนที่รู้สึกว่าจะร้องยากเป็นพิเศษ
เพลงสามเพลงที่เป็นซิงเกิลเดี่ยวนะคะ ร้องยากที่สุดก็คือเพลงคนไร้แฟน เพราะว่าเพลงนี้มันสี่นาทีกว่า แล้วก็เนื้อเพลงค่อนข้างไทยๆ ดนตรีก็จะแนวไทยๆ เพราะฉะนั้นจะร้องยากมากเพลงนี้นะคะ แล้วก็มันขึ้นลงขึ้นลงอะไรเงี้ย อัดนานที่สุด แต่เพลงที่ชอบที่สุดก็คือเพลง โสดสนิท เพราะมันเป็นเพลงสนุก มันเหมาะกับตัวเอง ก็เลยชอบ และมันร้องง่ายค่ะ
ทำไมถึงมาเลือกเปิดค่ายเพลงเป็นค่ายลูก ทำไมถึงเปิดมาเป็นค่ายลูกทุ่ง เปิดค่ายลูกทุ่งเป็นเพลงค่ายลูกทุ่งเพราะอะไร
อ๋อ เพราะว่าตัวเองชอบเพลงลูกทุ่งค่ะ คิดว่าด้วยวัยของตัวเอง แล้วก็บุคลิกไม่น่าจะเหมาะกับพวกสตริง เรา เราชอบฟังเพลงลูกทุ่ง เราชอบเพลงลูกทุ่ง เพราะฉะนั้นเราก็เลยซึมลึกกับการเป็นลูกทุ่งมาตลอด และคิดว่าด้วยวัยด้วยก็น่าจะลูกทุ่งเหมาะที่สุดค่ะ เพราะว่าเพลงลูกทุ่งมันมีเสน่ห์ ยังไงมันก็ไม่เอา ค่ะ
แล้วต่อไปศิลปินต่อไปที่เราจะคัดเข้ามาในบริษัทเนี่ยเราจะคัดยังไงอะไรยังไงบ้าง
ก็ อันดับแรกเลยก็ดูดูว่าเขารักในความเป็นลูกทุ่งไหม ชอบในความเป็นลูกทุ่งไหม คนเราถ้าชอบความเป็นลูกทุ่งเสียงมันต้องได้ในเรื่องของการร้องแนวลูกทุ่ง เราเลือกสองสิ่งนี้ เรื่องหน้าตาหรือเรื่องบุคลิกเราเราไม่เน้น เพราะว่าเรามา adapt มาแต่งตัวกันได้ตามเนื้อเพลง เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกที่ ความชอบก่อนว่าคนคนนั้นเขาชอบไหม ถ้าคนคนนั้นเขารักเขาชอบลูกทุ่งเรามาปั้นกันได้ค่ะ
ครับตรงนี้พี่แก๊สจะมีส่วนในการที่คัดเลือกหรือว่าจะใช้ทางทีมงาน ในการคัดเลือกเองหรือว่ายังไงแบบไหน
ตัวเองเป็นคนช่วยเลือกช่วยดู แต่เมนหลักเนี่ยเป็นดีเจแจ๋วแหววที่เป็นโปรดิวเซอร์ให้กับบริษัทนะคะ ในการทำเพลงให้กับบริษัททุกเพลง เพราะว่าดีเจแจ๋วแหววก็คร่ำวอดอยู่ในวงการลูกทุ่งมากกว่า สี่สิบห้าสิบ ปี แล้วก็มีประสบการณ์ในการเลือกคนให้เข้ากับเพลง เลือกเพลงให้เข้ากับคน แล้วก็เลือกเพลงให้เข้ากับบุคลิกของคนร้อง นะคะ แล้วก็ดีเจแจ๋วแหววเนี่ย ปั้นนักร้องชื่อดังในวงการลูกทุ่งมามากต่อมากแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราให้พี่เขามามีส่วนร่วมในการคัด ส่วนพี่ทำหน้าที่ใน ในฐานะที่เป็นเจ้าของบริษัทก็ให้คำปรึกษาดูบ้าง แต่ประมาณ สี่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเราต้องมีการแชร์กันตลอดบางทีพี่ชอบ พี่ชอบคือดู เราดู first impression เราชอบ แต่มันขัดกับการเป็นลูกทุ่ง เราก็ต้องเชื่อเขาอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าพูดง่ายๆว่าเขาอาจจะมีส่วนส่วนหนึ่งแต่ว่าเราก็คอยเป็นดูภาพรวมไป
ใช่ค่ะ ใช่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 ค่ะ บางทีก็ขัดแย้งกันในเรื่องของความคิด แต่ท้ายที่สุดเราเอาความลงตัวที่ตรงกลาง
อ่า
อ่ามามารังสรรค์ผลงานนะนะคะ ค่ะ
นะครับฝากฝากสำหรับอ่า ผู้ที่สนใจที่อยากจะเข้ามาเป็นศิลปิน
ค่ะ
ในมูเอนเตอร์เทนเมนต์
อ่า
ว่าคุณสามารถที่จะสมัครได้ทางช่องทางไหนบ้างยังไงแบบไหนเชิญครับ
ก็ เอ่อเดี๋ยวประมาณตรุษจีนเนี่ยนะคะ เราจะเปิดออดิชั่น เราก็จะส่งข่าวอันเนี้ยเปิดรับสมัครอันเนี้ยนะคะ ทางเพจสายมูมาเอนเตอร์เทนนะคะ ถ้าใครถ้าใครชอบเพลงลูกทุ่งอยากจะเข้ามาร่วมงานกับบริษัทสายมูมาเอนเตอร์เทนก็สามารถติดตามข่าวสารแล้วก็สมัครจากตรงนั้นได้เลยนะคะ ชื่อเพจสายมูมาเอนเตอร์เทนค่ะ รวมไปถึง YouTube ก็ชื่อสายมูมาเอนเตอร์เทนเช่นกันค่ะ
ครับท้ายสุดและสุดท้ายแล้วจริงๆครับพี่เกรซ
ค่ะ ค่ะ
ฝากค่ายเพลงนี้ให้กับผู้ชมได้ติดตามด้วยครับผม
ค่ะ ฝากเจ้าภาพท่านผู้ชมคนที่ชอบเพลงลูกทุ่งนะคะ ติดตามได้ที่ YouTube กดภาษาไทยง่ายๆเลยชื่อสายมูมาเอนเตอร์เทนเราจะมี เอ็ม วี มีเพลงทุกเพลง มีกิจกรรมทุกกิจกรรมที่เราออกงานออกคอนเสิร์ตต่างๆ รวมอยู่ในนั้น รวมไปถึง contact การติดต่อหลายๆอย่างที่จะจ้างงานเรานะคะ สามารถติดตามได้ที่นั่น แล้วก็ พูดคุยกันได้ที่นั่นเลยค่ะ
ครับสุดท้ายและท้ายที่สุดต้องขอบคุณด้วยครับพี่เกรซ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
มากครับ